ยายเบิ่งไข่มันนะยายยกไข่มาให้เบิ่งนะจ๊ะ โอ้ยไข่นะ ไข่เต็มท้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สู่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กนะคะพี่น้อง มื้อนี้ยายดาวได้มา สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะค่ะเนาะ จากที่เพิ่นมี FC เพิ่นบอกว่ายายดาวไหว้มือเดียวคือจัง อมิตรพุทธอันนั้นนะคะ มันกะเพราะว่าหยัง ยายดาวไหว้ได้ส่ำนี้เพราะว่าอีกมือนึงยายดาวสิถือสินะคะ อีกมือนึงยายดาวสิถือกล้องใส่หน้าเจ้าของนะคะพี่น้องแล้วก็สิไหว้ได้เนาะค่ะเนาะข้างนอกต้องเข้าใจค่ะเพราะว่า ยายดาวก็บ่ได้ขนเอา <coughs> อุปกรณ์ขาตั้งกล้องออกไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันเป็นเหตุ <coughs> กระทันหันเหตุด่วนที่ว่ายายดาวต้องเฮ็ดคลิปวิดีโอขึ้นมาตอนนั้นนะคะ เพราะว่ายายดาวบ่ได้เตรียมการไปเลยนะคะว่ายายดาวสิเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังได้ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทั้งเก่าและใหม่หลายๆนะคะ ตื่นเช้ามายายดาวอ่านคอมเมนต์ทุกเช้าค่ะพี่น้องจ้า บางครั้งบ่ได้อ่านบ่ได้ตอบคอมเมนต์ถึงแม้ว่าคอมเมนต์บ่หลายนะคะแต่ยายดาวก็พยายามที่ว่าออกไปเฮ็ดธุระตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะไปตรงนั้นบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเพราะว่า มันมีธุระให้เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ้าน เฮาก็ต้องไป เบิ่งหม่องหันหม่องนี้ แล้วก็ ปรึกษาหารือกับพ่อใหญ่แน่ขับรถไปพักผ่อนหย่อนใจแน่ไปปรึกษากันนะคะ ขับรถไปจุดนี้ไปพักผ่อนตรงจุดนี้กับปรึกษากันเรื่องเฮ็ดบ้านจุดนี้ ไปอีกจุดนึงกับปรึกษากันเรื่องเฮ็ดบ้านอีกจุดนึงเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมานั่งคุยกันแต่อยู่ในบ้านกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็เฮ็ดให้บรรยากาศ อึมครึมแล้วก็ สามารถทะเลาะกันได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ยายดาวก็เลยหาวิธีว่าไปมื้อนี้สิพาพ่อใหญ่แล้วออกไปหันไปนี่ค่ะ ต่างว่าได้ไปคุยกันมาค่ะพี่น้อง มาชิมกาแฟนำกันกับยายดาวแต่เช้าค่ะ ยายดาวซื้อกาแฟสำเร็จมาค่ะบ่มี น้ำตาลบ่มีแป้งบ่มีไขมันเนาะค่ะเนาะ โทษนะคะที่เกินเสียงดังไปแน่ <laughs> ธรรมชาติของผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ คนอีสานบ้านเฮาถ้ากินหยังของร้อนๆถ้าบ่เสียงดังนี่มันบ่แซ่บนะคะพี่น้องยายดาวลืมเปิดแอร์ค่ะโอ้ย นั่งดนไปก็หายใจบ่ออกเนาะค่ะเนาะเปิดแอร์จักหน่อยก่อน บ่แม่นว่าลืมโตเด้อค่ะพี่น้อง มันถ้าบ่เปิดแอร์เหมือนกับว่ามันลืมอิหยังไปสักอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากที่ยายดาวคุยกับพี่กับน้องแล้วยายดาวก็ สิออกไปธุระเนาะค่ะเนาะ มีธุระ กับทางโรงพยาบาลประมาณ 11 โมงแต่ยายดาวต้องออกจากบ้าน 10 โมงนะคะ แล้วกว่าสิไปนั่ง ให้ประวัติให้หยังเนาะค่ะเนาะ กะมีพี่น้อง FC ถามว่าหน้าตาคือสดใสดีอยู่เป็นหยังต้องไปหาหมอ มันไปคนละอย่างค่ะเพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวยายดาวสิมาเว้าให้ฟังค่ะเพราะว่า ยายดาวเป็น new person สำหรับพื้นที่นี้เนาะค่ะเนาะยายดาวเป็นคนใหม่นะคะยายดาวก็ต้องย้ายหลักทงหลักฐานหยังเข้ามาให้หมดเนาะค่ะเนาะ กะ สำหรับเรื่อง ที่ FC หลายคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะคะกะบ่ถูกบ่ผิดเนาะค่ะเนาะบ่ถูกบ่ผิด เรื่องเฮ็ดรั้วบ้านยายดาวเนาะค่ะเนาะ เรื่องทำรั้วบ้านยายดาวนะคะ ยายดาวสิเบิ่งว่า คลิปยายดาวยาวหรือยังค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องที่คอมเมนต์มากะมีแต่คนที่หวังดีกับยายดาวเมิดทุกคนค่ะเนาะ กะ ยายดาวก็มาไขข้อข้องใจว่า เฮ็ดรั้วบ้านเป็นหยังคือจังบ่ได้เฮ็ดตอนนี้ว่าติ ตอนนี้ยายดาวเฮ็ดรั้วบ้านบ่ได้จ้ะ ยายดาวก็ต้อง รอให้เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วซะก่อนนะคะ ให้ที่นาข้างๆเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ เวลาเฮาไปเฮ็ด รั้วเฮ็ดหยังก็สิบ่ได้เสียหายทรัพย์สินของเพิ่นนะคะเพราะว่าเฮาต้องอยู่กันอีกดนนะคะกับเพื่อนบ้านนะคะมีหยังกะ เฮาก็พยายามปรึกษาหารือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กะ ที่หน้ารอบๆบ้านยายดาวนะคะรอบๆบ้านยายดาว3รอบนะคะ3ทาง เพิ่นก็ได้มาเก็บฟอนข้าวเก็บหยังไปเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเพิ่นเอาข้าวขึ้นเล้าเว้าง่ายๆว่าเอาข้าวขึ้นเล้าหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเก็บเกี่ยวหมดแล้วนะคะ ยายดาวก็ได้ออกไปเบิ่ง เพิ่นก็ฮู้อยู่ค่ะจุดประสงค์เพิ่นก็เคยคุยกันแล้วว่าเฮาสิเฮ็ดรั้ว จุดประสงค์คือว่าเฮาสิเฮ็ดรั้วเพิ่นก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวเพิ่นก็เก็บเกี่ยวออกไปนะคะ บัดทีนี้ที่ว่า ถ้าเพื่อนบ้านเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวออกไปหมดแล้ว เฮาก็สิรอให้ฝนมันเหียดจักหน่อยเหียดในที่นี้หมายถึงว่าให้พื้นดินมันแห้งนะคะเพราะว่าเบิ่งแล้วน้ำยังเต็มอยู่ รถเข้าบ่ได้ค่ะเพราะว่าการทำรั้วของยายดาวนะคะ ก็ต้อง ใส่รถ ทั้งรถเครนรถดำ รถโจกนะคะสิเข้าไปในที่นาของเพิ่นเลยนะคะเข้าไปในที่นาของเพิ่นเฮาก็สิพยายามบ่เข้าไปให้หลายนะคะพยายามเท่าที่จะขนดินเข้าไปได้นะคะเนาะเพราะว่ายัง รั้วยายดาวสิมีการไปฝังนะคะ นึกออกบ่พี่น้องฝัง นี่คืออันนี้คือหน้าบ้านนะคะหน้าบ้าน ออกมาอันทุ่งนานะคะ หน้าบ้านนี่เขายังบ่แตะต้องหรอกค่ะนี่กับฝั่งนี่เขาบ่แตะต้อง รถก็สิเข้ามาทางนี้ค่ะ ขนดินขนทรายอะไรเข้ามานะคะมาด้านหลังอ้อมมาด้านหลัง มาเท บ่ว่าสิเป็นรถแมคโครรถจกอีหยังของเพิ่นนะคะเนาะที่สร้างเพิ่นสิได้วางแผนไว้ รถมันต้องมาแล่นเข้าแล่นออกค่ะพี่น้องจ๋า แล่นเข้าแล่นออกเอาดินมาถมเอาหินมาถม ขนอิฐขนปูนมาลงนะคะเพราะว่า รั้วยายดาว จะทำแบบมั่นคงถาวรนะคะคือเราจะกันหน้าดินไม่ให้ดินเนี่ยลงไปใส่ที่นาของเพื่อนบ้านนะคะเผื่อเพื่อนบ้านเขาจะสร้างบ้านสร้างอะไรก็ มันจะได้ไม่เดือดร้อนกันนะคะก็ เราต้องเฮ็ดที่ยึดนะคะยึดรั้วนั้นไว้นะคะ เว้ามาถึงตรงนี้พี่น้องคงเข้าใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนึ่งอาจสิคิดว่า เฮาก็แล่นเข้าไปในที่ของเฮาแล้วก็เอาดินเอาหยังถมลงไปหันมันบ่แม่นค่ะ มันบ่ได้มาตรฐาน เพราะว่าเฮาต้องอ้อมไปข้างหลังค่ะอ้อมไปข้างหลังไปเทไปจูดไปจาดอีหยังกะกระแทกแดกดันลงหันตบดินตบหินเนี่ยมันแน่นมันหยังก็ว่าไปตาม แผนการของสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ กะ ก็เลยว่าต้องรอคุยกับข้างเคียงรอคุยกับเพื่อนบ้านแต่ว่าอันนี้รู้กันหมดแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็บ่มีปัญหาดอก คือตอนเฮ็ดฮั้วตอนนี้ก็ยายดาวรอแต่ว่า ให้น้ำมันแห้งนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องรอความพร้อมของช่างเพิ่นนะคะ ว่าช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เฮาได้ยามใดเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะพี่น้องสรุปนะคะเนาะสรุปให้มาฟังนะคะเนาะผู้ใดฟังบ่ทันก็ มาสรุปให้ฟังว่า มาสรุปในนาทีที่ 10ก็แล้วกันเนาะ ยายดาวจะมาสรุปในนาทีที่10ว่า ทำไม รั้วบ้านเราในเขตที่บ้านเราแท้ๆ ทำไมเราไม่ทำทำไมเราต้องไปขออนุญาตเพื่อนบ้านทำไมต้องไปขออบต.ทำไมต้องไปขอผู้ใหญ่บ้าน นะคะเนาะอันของหมู่นี้เฮาไปต่อยไปซุ่นของเพิ่นน่ะเฮาก็ต้องเว้าเพิ่นต้องเล่าเพิ่นได้ค่ะยายดาวเป็นจังซั่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาต้องอยู่กันอีกโดนเนาะค่ะ เพราะว่าคนไทยเฮารักสงบเนาะค่ะเนาะเฮา บ่อยากให้เพื่อนบ้านเพิ่นเสียอกเสียใจบ่ให้กระทบกระเทือนเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็ได้ไปขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะค่ะว่า เฮามาจัดการเฮ็ดรั้วได้นะคะเพิ่นก็ขนของขนฟ้อนข้าวฟ้อนหยังไปหมดแล้วล่ะค่ะ ก็ ของหมู่นี้ก็ เฮาก็ต้อง เฮ็ด ตามตอกเข้าตามตอกออกตามประตูเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ก็ต้องมีการบอกเล่า90กันแน่เพราะว่ามันเป็นที่หน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะพื้นที่เพิ่นให้คิดใส่หัวอกเฮานะคะพี่น้อง จู่ๆรถแล่นเข้ามาในที่เจ้าโอ้ยที่พังซะเนาะ <coughs> คันแท้ข่อยพังซะเนาะจังซี่นะคะ ก็ต้องคิดเด้ค่ะเฮาก็ต้องคิดมาถึงใส่ใจเฮาคือกันค่ะเพื่อนบ้านเพิ่นก็ต้องคิดจังซั่นคือกันเนาะค่ะเนาะ บางทีรถแล่นเข้ามานี่ <coughs> เพิ่นก็บ่ฮู้อีหยังเพิ่นก็เข้ามาอย่างเดียวขอให้เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ แต่เฮาผู้ประสานงานเฮาก็ต้อง เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะ ลองผู้ใดคนอีหยังมาถิ่มไว้ที่หน้าพวกเจ้าพวกเจ้าสิพอใจบ่จังซี่นะมันก็ต้องเป็นจังซั่นอันนี้เฮามีการบอกกล่าวกันแล้ว ก็ สรุปแล้วก็คือว่า <laughs> สรุป1สรุป2เนาะค่ะเนาะสรุปแล้วก็คือว่า ยายดาวต้องได้ครอบเพื่อนบ้านเพราะว่าต้องอาศัยรถแล่นเข้าไปขนดินขนทรายรถแมคโครรถตักจึกจักจึกจักเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มันจังสิแล้วมันจังสิเป็นหัวได้แล้วก็ใช้เวลาดนพร้อม นั่นล่ะค่ะมันก็สิได้เวลาเที่ยวเข้าเที่ยวออก หลังบ้านเฮาค่ะ เฮาก็สิพยายาม แล่นไปในที่นาของเพื่อนบ้านให้น้อยที่สุดค่ะ จากนั้นเฮาก็สิเข้ามาเฮ็ดในที่ของเฮาค่ะพี่น้องจ้าเอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายดาวมีนัด 11 โมงเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยยายดาวก็ สิออกไปข้างนอก กาแฟแซ่บแซ่บ จังได๋กะ อยากฟังเรื่องเล่าวดีๆกะ มาฟังคลิปของยายดาวแล้วค่ะ อย่าลืมแชร์ออกไปหลายๆค่ะแชร์ออกไป อย่าลืมให้กำลังใจยายดาวนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ มีพี่น้องหลายคนผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามานะคะโทษค่ะ ผ่านเข้ามาแล้ว ขอกำลังแรงใจกด Subscribe กดติดตามให้ยายดาวนะคะ ในเมื่อเบิ่งคลิปยายดาวจนจบนะคะบางคนเพิ่นก็บ่ได้กดติดตามเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะอ่ะ จังใดก็ขอกำลังใจจากพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ยายดาวขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอให้ FC ผู้ขาจงมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ รักยายดาวอยู่กับยายดาวไปนานๆนะคะเราจะรักกันค่ะรักกันรักกัน เราหยิบยื่นความรักให้ซึ่งกันและกันโลกสดใสโลกเป็นสีชมพูค่ะพี่น้องจ๋าสุขภาพ เฮาก็ดีเฮาก็ได้สารเอนโดรฟินออกมา ความสุขออกมานะคะ